จริงๆในชาและกาแฟเนี่ยก็มีสารที่มีประโยชน์เยอะเนาะแต่ว่าข้อเสียหลักของการดื่มชาและกาแฟเนี่ยก็คือคาเฟอีนที่อยู่ในชาและกาแฟเนี่ยแหละคาเฟอีนแม้จะมีประโยชน์เนาะทำให้เรารู้สึกสดชื่นตื่นตัวมีสมาธิต่างๆได้ดีมากขึ้นแต่ก็มีข้อเสียที่กระทบกับสุขภาพสำคัญคือเรื่องของการนอนหลับทุกวันนี้เรารู้แล้วเนาะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในเรื่องของสุขภาพคือเรื่องของการนอนให้มีคุณภาพที่ดีมีความสำคัญมากกว่าการกินดีมีความสำคัญมากกว่าการออกกำลังกายไม่ได้บอกว่าการกินการออกกำลังกายไม่สำคัญนะสำคัญแต่ทุกวันนี้เรารู้แล้วว่าการนอนหลับเนี่ยมันสำคัญมากๆจน expert บางคนเนี่ยให้ความสำคัญมากกว่าเรื่องของการกินและการออกกำลังกายซะอีกแต่ว่าถ้าทำได้ทั้งหมดเลยยิ่งดีนะครับกาแฟเนี่ยมีค่าครึ่งชีวิตเนี่ยอยู่ที่ประมาณหกชั่วโมงหมายความว่าถ้าเรากินกาแฟตอนเก้าโมงเช้าที่บ่ายสามโมงหกชั่วโมงผ่านไปยังเหลือฤทธิ์กาแฟอยู่ครึ่งแก้วรอไปจนถึงสามทุ่มยังเหลือฤทธิ์กาแฟอยู่ประมาณหนึ่งส่วนสี่แก้วเพราะฉะนั้นเนี่ยจะบอกว่ากินกาแฟตอนเช้าเนี่ยตอนกลางคืนก็ยังหลงเหลือคาเฟอีนอยู่ในเวลาหมอใส่แหวนวัดการนอนเนี่ยก็จะรู้เลยว่าการไม่ดื่มกาแฟเนี่ยจะทำให้มีเรื่องของการหลับลึกดีมากกว่าหลายคนบอกว่าเอ๊ะดื่มกาแฟเลยแล้วนอนทันทีก็นอนได้แต่คุณภาพของการนอนจะ drop ลงการหลับลึกจะแย่ลงส่วนตัวหมอเองเนาะหมอไม่ดื่มกาแฟเลยเนี่ยมานานแล้วตั้งแต่ใส่แหวนเนี่ยน่าจะประมาณสักครึ่งปีแล้วถ้าดื่มกาแฟก็จะดื่มเป็นกาแฟ decaf เท่านั้นเนาะแต่วันนี้ไหนๆมีคลิปกาแฟก็เลยวันนี้เป็นกาแฟแก้วแรกที่มีคาเฟอีนเนาะที่สั่งมาดื่มนะครับผม จริงๆแล้วหมอชอบดื่มกาแฟเช่นกันวิธีแก้เนาะถามว่าทำยังไงถ้าเกิดเป็นในเรื่องของกาแฟเนาะให้เปลี่ยนเป็นกาแฟ decaf ซะกาแฟ decaf เนี่ยจะลดคาเฟอีนลงไป เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยในกาแฟ decaf เนี่ยจะเหลือคาเฟอีนเพียงแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเวลาดื่มกาแฟ decaf เนี่ยก็คือดื่มเอาอร่อยนั่นแหละคาเฟอีนรบกวนการนอนหลับยังไงบ้างเนาะหลายคนที่บอกว่าถึงกินกาแฟก็นอนได้นอนได้จริงแต่คุณภาพการนอนไม่เหมือนเดิมสิ่งที่ลดลงสามอย่างหนึ่งเลยจะทำให้ช่วงเวลาก่อนที่เราจะหลับเนี่ยมันใช้เวลานานขึ้นข้อที่สองคือระหว่างคืนเนี่ยมีประสิทธิภาพในการนอนที่ไม่ดีคือจะมีการตื่นกลางดึกบ่อยบางทีเราก็ไม่รู้ตัวเนาะแล้วก็จะทำให้การนอนมันสั้นลงอย่างที่สามจะทำให้มีหลับลึกและก็หลับฝันน้อยลงหลับลึกและหลับฝันเนี่ยหมอพูดแล้วว่ามีความสำคัญมากๆเนาะหลับลึกเนี่ยเป็นช่วงเวลาในการที่ร่างกายเราฟื้นฟูร่างกายเหมือนเอารถเข้าศูนย์อะในช่วงกลางคืนเหมือนเราเอาร่างกายเราเข้าศูนย์มีการซ่อมแซมร่างกายเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีช่วงหลับลึกที่มันน้อยลงการฟื้นฟูร่างกายก็จะไม่ดีในช่วงหลับฝันหลับฝันลดลงหลับฝันเนี่ยช่วยสองเรื่องหลับฝันช่วยเรื่องของความจำของเราและหลับฝันช่วยเรื่องของจิตใจของเราถ้าเกิดหลับฝันน้อยจะกระทบเรื่องของความจำพอกระทบเรื่องของความจำเนี่ยความเสี่ยงในการเกิดสมองเสื่อมก็จะมากขึ้นแล้วถ้าเกิดยังคงอยากดื่มชาอยากดื่มกาแฟอยู่หมอมีวิธีแก้ปัญหายังไงบ้างเพื่อที่จะไม่รบกวนเรื่องของคุณภาพการนอนหลับของเราเนาะถ้าในแง่ของกาแฟหมอก็แนะนำว่าไม่ดื่มได้เลยก็ดีแต่สมมติถ้าเกิดจะดื่มให้ดื่มเป็นกาแฟ decaf ก็จะลดปริมาณคาเฟอีนไปกว่า เก้าสิ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่สมมติถ้าใครยังชอบอยากได้ความสดชื่นของคาเฟอีนอยู่ก็ต้องดื่มตอนเช้าสุดเลยที่ตื่นเลยเพราะว่าอย่างที่หมอบอกไปผ่านไปสิบสองชั่วโมงมันยังหลงเหลืออยู่หนึ่งส่วนสี่แก้วเลยเราอยากให้เหลือคาเฟอีนน้อยที่สุดเพื่อให้กระทบคุณภาพการนอนของเราน้อยที่สุดในสายดื่มชาชากาแฟเนี่ยเขามีประโยชน์ของเขาอยู่เนาะแต่ว่าสิ่งที่มันจะมาเอฟเฟกต์เนี่ยคือคาเฟอีนที่อยู่ในชาและกาแฟที่จะรบกวนการนอนหลับเราแล้วชาเนี่ยจะทำยังไงได้บ้างอันที่หนึ่งเลยเปลี่ยนชาเป็นชาตระกูลพวก herbal tea herbal tea เป็นพวกชาสมุนไพรหรือชาดอกไม้ต่างๆเก๊กฮวยอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นชาสมุนไพรชาดอกไม้พวกนี้ก็จะปราศจากคาเฟอีนเลยหรือว่าเรื่องของชาคาโมไมล์ก็จะช่วยเรื่องของการนอนหลับด้วยนะอันที่สองเนาะบางคนบอกว่าเอ๊ะพอทานชาสมุนไพรแล้วไม่ชอบอ่ะมันไม่ได้รสของความเป็นชาวิธีการแก้ไขอีกอย่างนึงคือเอาชาที่ไม่มีคาเฟอีนเนี่ยมาผสมกับชาที่มีคาเฟอีนมันก็จะเป็นการลดคาเฟอีนลงไปได้ครึ่งหนึ่งเหมือนใช้ชาที่มีคาเฟอีนน้อยลงโดยมาผสมกับชาที่ไม่มีคาเฟอีนแต่สมมุติว่าถ้าไม่ชอบแบบว่าอยากได้ความเป็นชาจริงๆอันที่สามเนี่ยเราอาจจะเปลี่ยนชนิดชาได้เนาะมากินเป็นพวกชาขาวชาขาวเนี่ยก็จะมีคาเฟอีนน้อยกว่าพวกชาเขียวน้อยกว่าพวกชาดำของจีนเนาะก็คือเป็น white tea จะใช้วิธีแบบนี้ก็ได้นะครับถ้ายังไม่ชอบอีกทำไงจะกินชาดำกินชาเขียวอันที่สี่เนี่ยก็ต้องมาเปลี่ยนเรื่องของวิธีการชงและชงชายังไงให้คาเฟอีนน้อยลงอันที่หนึ่งเลยใช้น้ำที่มีความร้อนน้อยลงจากเดิมสมมติว่าเราใช้น้ำร้อยองศาใช้น้ำที่มีอุณหภูมิประมาณสัก เจ็ดถึงแปดสิบ องศาคาเฟอีนจะออกมาน้อยลงอย่างที่สองคือคาเฟอีนเนี่ยมันจะออกมาในช่วงต้นเนี่ยเยอะเพราะฉะนั้นเวลาชงเนี่ยพอหมอใส่น้ำลงไปปั๊บประมาณสักสามสิบวินาทีแรกเนาะหมอจะเทน้ำทิ้งก่อนมันจะเป็นการลดคาเฟอีนที่อยู่ในชาเนี่ยออกไปได้ลดลงไปประมาณไม่ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะเสร็จแล้วเนาะก็เอาชาเดิมนั่นแหละมาใส่น้ำร้อนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ทิ้งไว้อีกประมาณสักสองนาทีนะครับแล้วก็ดื่มได้เลยอย่าทิ้งไว้นานกว่านั้นเนาะบางคนเนี่ยจะแช่ชาทิ้งไว้ สามถึงห้า นาทีก็จะทำให้ปริมาณคาเฟอีนยิ่งเยอะเวลาในการที่เราแช่ใบชาก็มีผลกับเรื่องของปริมาณคาเฟอีนถ้าเวลาที่เราแช่ใบชามันสั้นลงคาเฟอีนก็ออกมาน้อยลงอันนี้ก็จะเป็นวิธีการลดเรื่องของทั้งใบชาเขียวใบชาดำอะไรก็ตามที่มีคาเฟอีนอยู่ในนั้นวิธีการเหล่านี้เนาะก็ลองไปใช้กันดูเพื่อลดปริมาณคาเฟอีนให้น้อยลงพอลดปริมาณคาเฟอีนให้น้อยลงแล้วก็จะทำให้คุณภาพในการนอนของเราดีขึ้นลองทำกันดูนะครับอ่าแต่ dirty แก้วนี้มีคาเฟอีนแน่นอนนะครับผมแต่นี่เช้าอยู่รีบดื่มซะตั้งแต่ตอนเช้าครับผมฝากไว้เท่านี้ครับ